สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Belle อะไรสามสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะเบลก็อยู่ร้านนี้ค่ะตำแหลกบ้านนอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าเป็นยังไง
ร้านตำแหลกบ้านนอกนะคะ อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่ง ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ตกแต่งได้สวยเน้นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ บรรยากาศนะคะก็คือร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะที่นี่เหมาะกับการมาแบบครอบครัวสุดๆเลยค่ะ เพราะบรรยากาศดีมากๆ อบอุ่นสุดๆค่ะ
ค่ะทุกคนเบลก็เข้ามาข้างในร้านแล้วค่ะ ข้างในร้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก feel เหมือนแบบไทยๆมากเลย แล้วก็ดอกไม้ต้นไม้คือเยอะมาก ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ ต้นไม้คือเยอะมาก มีความแบบเขียวขจีอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากๆเลย บรรยากาศแบบดี แต่ว่าร้อนมาหน่อยเพราะมาตอนเที่ยง
บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็ยังบอกว่าผักของเขานะคะปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสวนแปลงผักที่เขาปลูกแล้วก็เอาไปทำอาหารให้เรากินค่ะ
ร้านอาหารตำแหลกนะคะ ที่นี่นะคะตำแหลกบ้านนอกนะคะ มีสองอย่างด้วยกันคือเขามีคาเฟ่ในตัว แล้วก็มีอาหารอีสานให้เรากินด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมากๆ นี่พาไปดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดู อืมเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ ดูบรรยากาศเขาคือร่มรื่นมากนี่
คาเฟ่ของเขานะคะก็แยกมาจากร้านอาหารนะคะ ซึ่งบรรยากาศของเขาก็คือธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ให้ฟีลเหมือนเราอยู่เขาใหญ่เลย และซึ่งที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีมุมถ่ายรูปให้เราสวยๆอีกด้วยนี่ ร่มรื่นสุดๆเลยค่ะเข้ามาในคาเฟ่กันบ้างดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นชื่อร้านว่าข้ามันบ้านนอกนะคะ ซึ่งร้านนะคะตกแต่งได้ดีมาก นี่ก็เป็นเมนูอาหารนะคะ ถัดมาของเราทางนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมเค้กค่ะ ซึ่งน่ากินมากๆเลยทุกคน นอกจากที่เขาจะขายขนมน้ำนะคะ ก็ยังมีกระเป๋าสานที่ทำมาจากหวายนะคะ แล้วก็โต๊ะบรรยากาศก็ทำมาจากไม้หวายนะคะ นี่มีกระเป๋าหวายด้วยขายให้เรานะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาที่ทำจากไม้ค่ะ มีทั้งน้องแมวน้องเป็ดอะไรเงี้ย ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ที่มองไปจากข้างนอกก็คือวิวสวยมากๆเลยค่ะ แบบมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย นี่ก็คือเมนูที่เบลสั่งนะคะ เป็นชามะนาวนะคะ ซึ่งเขาตกแต่งได้สวยน่ารักมากๆเลย และนี่นะคะก็เป็นพวกกระเป๋าหวายตะกร้าหวายนะคะ ที่รองจานนะคะ แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ มีแต่ของน่าซื้อเต็มไปหมดเลย
นี่นะคะทุกคนวันนี้เบลก็จะมาทานอาหารที่ ที่ร้านนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศว่าในร้านมีอาหารน่ากินไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่นะคะก็เป็นทางเข้าร้านอาหารนะคะ ฝั่งตรงข้ามของเราทางนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นี่เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าร้านอาหารมีอะไรบ้าง ซึ่งที่นี่นะคะก็พาผู้หลักผู้ใหญ่มากินกันเยอะมากเลยเพราะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ก็คือร่มรื่นก็คือเวลาเปิดของเขานะคะ
บรรยากาศในร้านนะคะ ก็คือให้ฟีลอบอุ่นครอบครัวมากๆเลยค่ะ มีผู้ใหญ่แล้วก็พาครอบครัวมาได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแปลงผักของเขานะคะ ที่สำหรับทำอาหารนะคะ ซึ่งผักของเขาก็ออร์แกนิกมากๆเลยค่ะ ปลูกเองเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนนี่ เรามาเริ่มทานอาหารกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเมนูแรกเลยนะคะ ก็เป็นตำข้าวโพดค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นปลาหมึกทอดแดดเดียวค่ะ ซึ่งอร่อยมาก อันนี้นะหากินยากมากๆเลย คือไก่ต้มใบมะขามค่ะ อร่อยมากๆ คือเปรี้ยวแบบจากใบมะขามเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูที่เบลสั่ง
นี่นะทุกคนปลาหมึกตัวใหญ่มากดูสิ นี่ตัวเท่ามือ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Belle dot alive สามสิบเก้า นะคะ และยังไงนะคะเบลจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำอะไรอีกก็ติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย